สวัสดีค่ะ ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับชาวเมถุนที่เข้ามารับฟังคลิปวิดีโอนี้ อันดับแรกนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้นะคะเป็นการสุ่มพลังงานภาพรวมไม่ใช่ดวงใครเพียงดวงเดียวนะคะ อาจจะมีทั้งเรื่องที่ตรงและไม่ตรงบ้าง เก็บเอาเรื่องที่ตรงนะคะ ทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีไปปรับใช้ไปเป็นแรงบันดาลใจ ส่วนเรื่องไหนที่ไม่ตรงนะคะ ขอให้คุณปล่อยผ่านไปได้เลย ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะอย่างที่ได้บอกไปคือนี่ไม่ใช่ดวงของคุณเพียงคนเดียวค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูดวงของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้กันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีเมถุนหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมถุนค่ะ ดูใบแรกกันก่อนเลย ใบแรกนี่นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรแน่ๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้เป็นโมเมนต์ที่ว่าจะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาให้คุณต้องตัดสินใจหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณไม่อยากจะตัดสินใจก็ตาม แต่ว่าคุณต้อง เด็ดขาดแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองภายในช่วงเดือนนี้นะคะ จึงจะประสบความสำเร็จหรือตัวคุณเองนะคะ อาจจะรู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณลังเลใจหลายอย่างมาเยอะและในวันนี้ในเดือนนี้คุณจะเลือกตัดสินใจว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนต่อไป หรือกับ คนในสังคมสภาพแวดล้อมไหนที่คุณรู้สึกว่ามันกวนใจคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่คอยซุบซิบนินทานะคะ เพราะว่าในตำแหน่งเกี่ยวกับ สังคมสภาพแวดล้อมเนี่ยอาจจะมีการซุบซิบนินทาคุณนะคะ หรือว่าใส่ไฟคุณก็เป็นได้นะ คุณก็เลยเลือกที่จะตัดสิ่งเหล่านี้ออกไปจากตัวคุณเอง ซึ่งถือว่าดีนะคะ การตัดสิ่งเหล่านี้ออกไปเนี่ย มันเป็นการเคลียร์พลังงานลบนะคะ มันทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น มี power มากขึ้น มีพลังบวกเข้ามามากขึ้น อะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกเครียด รู้สึกจมอยู่กับความอึดอัดใจ ไปไหนก็ต้องมาคอยระวังคำพูดของคนนั้นคนนี้ ช่วงเดือนนี้ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ อาจารย์บอกเลยว่าถ้าคุณตัดได้ชีวิตคุณจะดีขึ้น มีความสุขสนุกสนาน กับชีวิตของคุณเองมากขึ้น อีกทั้งยังส่งเสริมเรื่องการเงินของคุณให้โดดเด่นขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้อยากตัดอะไรทิ้งที่เป็นพลังงานลบตัดทิ้งไปได้เลย คนไหนที่คุณรู้สึกไม่โอเค รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วจิตตก หรือว่าอยู่ด้วยแล้วพลังของคุณถดถอยไปนะคะ ตัดทิ้งไปได้เลย เริ่มต้นใหม่ ก้าวไปข้างหน้า คุณจะได้พบเจอมิตรภาพที่ดีนะคะ หรือว่าได้พบสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาแน่นอนนี่นะคะ จะมีคนหยิบยื่นความสนุกความสมหวังเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปแคร์อะไรกับสิ่งที่ไม่ดีที่มันไม่ได้ส่งผลดีอะไรกับตัวคุณเลยนะคะ ถัดมานะในตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องเงิน มาต่อกันเรื่องเงินนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ต้องบอกว่าคุณนะคะอาจจะต้องนำเงินก้อนมาหมุนใช้จ่ายเยอะหน่อย และก็มีแนวโน้มที่จะเป็นการหมุนเงินแบบเดือนชนเดือนได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเงินของคุณเนี่ยจะหมดไปกับค่าใช้จ่ายภายในบ้าน คนในครอบครัวนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องปัญหาหนี้สินต่างๆที่คุณพยายามประคองไว้ คุณจะต้องนำเงินก้อนนั้นมาหมุนใช้เงินก้อนนี้ ค่อนข้างเครียดอยู่เหมือนกันนะคะ เรื่องเงิน แต่คุณเองก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ อาจจะมีคนใกล้ตัวคอยช่วยเหลือก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะมีจังหวะที่เงินเข้ามาพอดี ทำให้คุณได้หมุนใช้จ่ายแล้วก็แฮปปี้แบบนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งเครียดเกินไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่ดวงเงินยังคงต้องหมุนอยู่ แต่ก็จะมีเงินเข้ามาให้ได้หมุน แล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดี แล้วก็ถัดมานะคะ อย่างตำแหน่งนี้นะ เป็นตำแหน่งเกี่ยวกับเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็สังคมสภาพแวดล้อมตอนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อ รู้สึกลังเล อาจจะมีคนหยิบยื่นอะไรเข้ามาที่เป็นโอกาสใหม่ๆทางการเงินก็ได้นะคะ หรือว่าทางการงานก็ได้ แล้วคุณกำลังลังเลอยู่ว่าจะอยู่ดีหรือว่าจะไปดี ไพ่เกี่ยวกับการเดินทางขึ้นมา เพราะฉะนั้นอาจารย์ค่อนข้างมั่นใจว่าคุณเลือกที่จะไปมากกว่าอยู่ที่เดิม เพราะอะไร เพราะถ้าคุณอยู่ที่เดิม คุณจะรู้สึกว่ามัน อิ่มตัวมันเติบโตไม่ได้นะคะมันยังคงต้องทำแบบเดิมๆซ้ำๆจำเจและทำให้คุณรู้สึกหมดไฟในที่สุดคุณเลยเลือกที่จะเดินทางไปข้างหน้าไปตายเอาดาบหน้านะคะดีหรือไม่ดีไม่รู้แหละแต่ว่าอยากจะออกจากจุดจุดนี้อยากจะออกจากความรู้สึกอึดอัดรู้สึกเบื่อหมด passion ตรงนี้ก็เลยทำให้คุณเลือกที่จะเดินไปข้างหน้าดีกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อคุณเลือกที่จะเดินไปข้างหน้าแล้วค่ะในตำแหน่งของการงานนะคะมันจะดีขึ้น คุณจะมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสจะมีมิตรภาพดีๆเข้ามาทำให้คุณอยากทำงานมากขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็ได้เจอ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีด้วยนะคะอาจจะติดๆนิดนึงนะเป็นคนที่ดูภายนอกเหมือนไม่ค่อยจะเก่งหรือว่าไม่ค่อยจะสนใจการงานเท่าไหร่แต่ว่าภายในเขาเป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือคนนะคะแล้วก็ใครที่เอาอกเอาใจเขาเขาก็จะคอยช่วยเหลือคอยผลักดันจนประสบความสำเร็จได้แน่นอนแล้วก็เพื่อนนะคะสภาพแวดล้อมเนี่ยก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะทำให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้น มีความสำเร็จเรื่องการงานเข้ามามากขึ้นค่ะ ทีนี้ใบถัดมานะคะเป็นใบเกี่ยวกับยานพาหนะที่พักอาศัยถ้าคุณกำลังคิดอยากโยกย้ายนะคะมีโอกาสได้โยกย้ายแล้วนะ อาจจะเป็นการโยกย้ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไปทำงานด้วยก็ได้นะคะอย่างเช่นว่าคุณอาจจะเปลี่ยนที่ทำงานแล้วมันไกลจากที่พักอาศัยก็มีแนวโน้มที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนไปตามที่ทำงานด้วยหรือถ้าใครนะคะกำลังคิดอยากจะออกรถอยู่มีโอกาสได้ออกนะคะมีโอกาสสมหวังในช่วงเดือนนี้ด้วยนะถ้าใครทำเรื่องไปแล้วก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รถมาเป็นของตัวเองนะ แล้วก็ถัดมานะคะเจ้าที่เจ้าทางดีอยู่แล้วนะอยากแนะนำให้ปัดกวาดเช็ดถูนะคะพวกใยแมงมุมฝุ่นอย่าให้มีภายในบ้านนะมันจะทำให้โชคลาภไม่เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แนะนำให้คุณนะคะทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอจะช่วยเคลียร์พลังงานลบแล้วก็ทำให้โชคลาภหมุนเวียนเข้ามามากขึ้นค่ะถัดมาในตำแหน่งเกี่ยวกับ อนาคตอันใกล้นี้มันเป็นการเดินทางอีกแล้วนะคะมันเป็นไพ่เดินทางเดินทางซ้อนกันเลยเพราะฉะนั้นอาจารย์ค่อนข้างมั่นใจว่าช่วงเดือนนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่อาจจะต้องเดินทางบ่อยๆนะคะเดินทางไปนั่นมานี่ไพ่แนะนำว่าให้เผื่อเวลาเกี่ยวกับการเดินทางไว้ด้วยนะคะมันมีแนวโน้มที่จะเกิด การดีเลย์หรือว่า เวลาที่เราวางแผนเอาไว้อะค่ะมันไม่เป็นไปตามนั้นนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้จะเดินทางไปไหนไม่ว่าใกล้หรือไกลนะให้คุณ เผื่อเวลาเอาไว้สัก สิบถึงยี่สิบ นาทีเป็นต้นนะคะจะทำให้การเดินทางของคุณราบรื่นขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะเดินทางบ่อยมากเพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะมีโอกาสที่จะ อ่อนเพลียจากการเดินทางได้นะคะ ถัดมาในตำแหน่งเกี่ยวกับปัญหา ปัญหาช่วงนี้จะเป็นความอึดอัดใจ เป็นความรู้สึกกดดัน เลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ถูก ลังเลใจหลายอย่างนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันเครียด มันหาหนทางออกไม่ได้ แต่จริงๆแล้วคุณพยายามคิดพยายามไตร่ตรองทุกอย่างแล้ว แล้วมันก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีค่ะ ที่การคิดการไตร่ตรองของคุณนี้มันจะสำเร็จเห็นผลเพราะอะไร เพราะคุณจะตัดสินใจได้นะคะ ใบแรก คือขึ้นมาอยู่แล้วว่าตัดสินใจได้แน่นอนไม่ต้องกังวลนะคะ มันจะมีแสงสว่าง มันจะมีช่องทางในการตัดสินใจให้คุณเนี่ยได้เลือกเดินไปในทิศทางนั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลถึงปัญหาที่กำลังเครียดอยู่เลย คุณจะสามารถหาทางออกให้กับตัวเองได้แน่นอน เรามาต่อกันที่ดวงความรักกันบ้างนะคะสำหรับใครที่ยังโสดมีแนวโน้มว่าเนื้อหอมมาก มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาให้คุณได้คุยได้เลือก คุยกับคนนั่นทีคนนี้ทีนะคะ อาจจะเลือกไม่ได้เนาะ คนนั้นก็ถูกใจคนนี้ก็โอเค มันรู้สึกว่าเราอยากมีเขาทั้งคู่นะคะ รักพี่เสียดายน้องแบบนี้เป็นต้น ถ้าคุณเลือกเยอะนะคะ เขาอาจจะหนีกันหมดก็ได้ เพราะฉะนั้นให้คุณค่อยๆเรียนรู้คนที่คุณรู้สึกสนใจนะคะ แล้วก็เลือกมุ่งเน้นไปที่คนใดคนหนึ่ง จะทำให้ความสัมพันธ์เติบโตขึ้น ทำให้คุณได้คนที่ดีมาเคียงคู่คุณ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า สมหวังในความรักมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ยังโสดสนิทอยู่ต้องบอกเลยว่า ให้คุณเนี่ยเข้าหาเพื่อนนะคะ หรือว่าเข้าหาคนใกล้ตัวให้เขาแนะนำให้เขาส่งคนรู้จักมาให้คุณได้ลองคุยได้ลองศึกษากันมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจจากการแนะนำกันนะคะ แล้วก็ถัดมาสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้นะคะ คุณทั้งคู่ก็ยังคงวนเวียนอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะคะ มีความรู้สึกเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันบ้าง รู้สึกอยากจะตัดกันออกไป แต่คุณก็ยังคงต้องวนเวียนอยู่ด้วยกัน อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันยาวนานนะคะ ดึงดูดคุณเอาไว้ หรืออาจจะมีภาระความผูกพันอื่นๆนะคะ ที่ดึงกันไว้อยู่ทำให้ยังไม่สามารถแยกออกจากกันได้ในช่วงเดือนนี้นะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้เดินทางไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ พูดคุยหรือว่ากลับไปที่เก่าๆแบบนี้เป็นต้นด้วยค่ะ แล้วก็ดวงความรักถือว่าอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเล็กน้อยนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็ยังคงประคองกันได้อยู่ ก็จะเป็นสีสันของชีวิตนะคะ ทะเลาะบ้างดีบ้าง เบื่อบ้างนะคะ ก็ลองหาโอกาสออกไปเปลี่ยนบรรยากาศไปเยียวยาความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ก็จะช่วยให้ดีขึ้นค่ะ ต่อมาในตำแหน่งเกี่ยวกับการเดินทางบอกไปแล้วว่ามีเกณฑ์ได้เดินทางค่อนข้างสูง แต่คุณเนี่ยลังเลใจ เหมือนอาจจะเข้ามาแบบให้คุณต้องตัดสินใจว่าจะไปทางนั้นดีไหมหรือทางนี้ดีไหม เป็นการเดินทางทั้งคู่ แต่คุณเลือกไม่ได้ว่าจะเดินทางไปทางไหน ทีนี้คุณจะได้เดินทางแล้วก็ตัดสินใจไปในทิศทางนั้นได้แน่นอน ขอให้คุณเชื่อความรู้สึกของตัวเองนะคะ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องลังเลใจอะไรเลย รู้สึกว่าอยากไปทางไหนไปทางนั้นเลย ใครที่อยากจะไปเที่ยวก็ไปเที่ยว ไม่ต้องกังวลว่าใครจะรู้สึกยังไง เอาตัวเองไว้ก่อนนะคะ ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเอง ความสบายใจของตัวเองก่อน แล้วก็จะทำให้คุณมีพลังบวกนะคะ แล้วทำอย่างอื่นได้มากขึ้นกว่าเดิม พยายามอย่าจดจ่ออยู่กับที่เดิมๆหรือพลังงานเดิมๆนะคะ มันจะทำให้คุณคิดอะไรไม่ค่อยออก มีพลังงานลบในตัวเองค่อนข้างสูงด้วย ถัดมานะคะ ไพ่ในตำแหน่งความสำเร็จ คุณเหมือนชิลกับทุกอย่างนะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณอยากจะสำเร็จได้เนี่ย คุณต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ลุกขึ้นมาจากถังได้แล้วนะคะ อย่ามัวแต่จมอยู่แต่ตรงนี้ คุณเป็นคนมีความสามารถ แค่คุณต้องลุกขึ้นมาเคลียร์ตัวเอง เคลียร์พลังงานแบบที่อาจารย์ได้บอกไป ตั้งแต่เรื่องของการทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูบ้านนะคะ ในเรื่องของการเดินทางออกไปในที่ใหม่ๆบ้าง แล้วความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณได้มากขึ้น อย่าจมอยู่กับที่เดิมๆ คิดอะไรไม่ออกขอให้คุณออกไปหาข้างนอกนะคะ ออกไปหาไอเดียใหม่ๆดูบ้าง มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีอะไรที่สามารถนำมาปรับใช้ได้อีกเยอะแยะมากมายเลย แล้วทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ จริงๆแล้วอะไรที่คุณคาดหวังอยู่ในเดือนนี้มีโอกาสสำเร็จแหละ แต่คุณต้องลงมือทำแล้วก็รีบคว้าเอาไว้นะคะ มันจะไม่ได้เข้ามาแบบลาภลอย เป็นแบบว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วเข้ามานะคะ สิ่งที่คุณกำลังหวังอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินโชคลาภความรักอะไรก็ตามนะคะ คุณต้องลุกขึ้นมาแอคทีฟตัวเอง แล้วก็เข้าหาสิ่งนั้นๆ จึงจะได้สิ่งเหล่านี้มาเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ ใบปิดจบสวยมากเลย เป็นสิ่งที่คุณต้องเลือกอีกแล้วนะคะ คือในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนของการตัดสินใจของคุณเลยก็ว่าได้นะ คุณจะเดินไปทางไหน คุณจะเอาไม่เอา คุณจะไปไม่ไป แบบนี้เป็นต้นเลยนะคะ ซึ่งในเรื่องของงาน เริ่มที่คนมีงานประจำก่อนละกัน คนมีงานประจำนะคะ ในช่วงเดือนนี้เนี่ย มีเกณฑ์ที่จะมีงานใหม่ๆเข้ามา อาจจะมีงานให้เลือก ระหว่างงานนี้กับงานนี้ คุณจะทำงานไหนเป็นงานพิเศษ เป็นจ็อบพิเศษเข้ามาให้คุณได้ทำ คุณจะเลือกทางไหนก็ตามนะคะ มันจะส่งผลดีกับคุณแน่นอน ขอให้คุณเลือกอันที่คุณชอบ อันที่คุณรู้สึกโอเค ก็จะทำให้คุณไปต่อได้ แล้วก็มีงานใหม่ๆเข้ามามากขึ้นด้วย สำหรับใครนะคะที่มีธุรกิจส่วนตัวกำลังอยากจะทำอะไรเพิ่มเติม ทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวล ลูกน้องบริวารดี สถานที่ดี อยากจะทำอะไร อยากจะขยับขยายอะไร ทำได้เลยในเดือนนี้ หรือถ้าคุณยังไม่มีธุรกิจหรืองานเสริมใดๆ แล้วกำลังลังเลใจอยู่นะคะ ให้คุณลอง หาดูว่ามีสิ่งใดที่คุณอยากจะทำแล้วลองมาชั่งน้ำหนักดูว่าคุณชอบแนวไหน ถ้าเน้นได้นะคะ อาจารย์แนะนำให้ทำเป็นขนมหวาน ทำเป็นของหวาน เครื่องดื่มก็ได้ แบบนี้เป็นต้นนะคะ จะทำเป็นเครื่องดื่มเห็นไหมคะ หรือว่าจะทำเป็นขนมเป็นของหวานแบบนี้ก็ได้ หรือจะทำเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะคะ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน สบู่อาบน้ำ ยาสระผมแบบนี้ก็ถือว่าเหมาะสมกับดวงชะตาของคุณด้วยนะคะ ถ้าอยากทำธุรกิจเริ่มทำได้ ทำแบบที่อาจารย์แนะนำมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ ในส่วนของใครนะคะที่กำลังว่างงานอยู่ คุณมีโอกาสได้เลือกงานแล้วค่ะ ในเดือนนี้เป็นช่วงเดือนของคุณ คุณจะได้เดินทางไปทำงานนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานที่รอคอยอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำธุรกิจหรือสิ่งใดก็ตามที่คุณกำลังคาดหวังอยู่ในเดือนนี้ คุณจะได้มาแน่นอนสำหรับคนว่างงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันอีกสักสามใบแล้วกันนะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ในช่วงเดือนนี้เนาะก่อนจะจากกันไป เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันใบแรกก่อนเลยนะ ใบที่หนึ่ง โอเค ปึ๊บ โอ้โห มาถึงตรงนี้คุณต้องมีไฟมากขึ้นละค่ะ ถ้าคุณฟังอาจารย์มาถึงตรงนี้เนี่ย ไฟในตัวเริ่มลุกโชนแล้วนะคะ อ่า เห็นไหม โอ้โห หนูตกถังข้าวสารไหม เออ เป็นช่วงที่คุณจะคว้าโอกาสไว้แล้ว เห็นไหมคะ มีฟักทองมารออยู่ตรงหน้า คุณต้องเข้าไปคว้า เข้าไปกอบโกยไว้แล้ว ถูกไหม อ่า เริ่มมีไฟขึ้นมาแล้วนะคะ สำหรับชาวเมถุนนะ ถัดมาใบสุดท้ายปิดจบสวยๆนะ เดี๋ยวขอหยิบก่อน อุ้ย เด้งออกมา ปึ๊บ อื้อหือ ขอแสดงความยินดีกับชาวเมถุนมากๆ งานคุณเด่นมาก งานเด่นแล้วเงินก็สิบเหรียญมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้เป็นโอกาสที่คุณต้องกอบโกยแล้วค่ะ พยายามอย่าชิลเกินไป นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนคุณในเดือนนี้นะคะ แล้วก็คุณมีไฟในตัวเองและตอนเนี้ย ถ้าคุณฟังมาถึงตรงเนี้ย คุณมีไฟแน่นอนแล้ว ไปโกยเอาไว้นะคะ อะไรที่เข้ามาโอกาสไหนเข้ามารับเอาไว้ให้หมด ไม่ต้องไปกังวลว่าเฮ้ยจะทำดีไหม จะดีหรือเปล่า จะไปต่อได้ไหม คุณไปต่อได้แน่นอน โอกาสที่เข้ามาตอนนี้ถือว่าเป็นโบนัสพิเศษในชีวิตคุณเลย เพราะฉะนั้นรับเอาไว้นะคะ แล้วก็คุณจะไปต่อได้เห็นไหม ยิ้มสวยมาเลยนะคะ แล้วก็แบบว่าเนี่ยมีสามไม้อะ คุณ คุณไปต่อได้แน่นอนนะคะ มันมีโอกาสที่จะต่อยอดเพิ่มเติมได้เรื่อยๆเลยนะคะ อาจารย์หวังว่า คลิปในวันนี้นะคะ จะทำให้คุณมีพลังใจนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่ดีมากขึ้น คิดหวังอยากจะทำอะไรกำลังท้ออยู่หรือว่ากำลังสับสนในตัวเองอยู่ วันนี้ขอให้คุณตัดสินใจได้นะคะ อาจารย์เชื่อว่าพลังงานดีๆนะคะ จะดึงดูดให้คุณเข้ามารับฟังคลิปของอาจารย์ แล้วก็นำไปปรับใช้กับตัวเองได้อย่างแน่นอน ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่แวะเข้ามารับฟังคลิปของอาจารย์ในวันนี้ ตรงไม่ตรงอย่างไรพิมพ์คุยกันในคอมเมนต์ได้นะคะ อาจารย์จะนำไปปรับใช้ในคลิปต่อไป ส่วนวันนี้นะคะ ดวงวันนี้เป็นดวงภาพรวมของชาวเมถุน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีสถิตอยู่ที่ราศีเมถุนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีทั้งตรงและไม่ตรงบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเช็คดวงส่วนตัว สามารถดูข้อมูลใต้คลิปนี้ได้เลย อาจารย์จะทิ้งช่องทางไว้ให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปที่อาจารย์จะลงให้คุณได้รับชมรับฟังกันค่ะ
Tell me what you're looking for. Yeah, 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 yeah. Do you love me? Do you love me? What do you know?